สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่เอ๊ะแล้วพี่ปูนหายไปไหนน่ะ ลองเรียกกันดูดีกว่า พี่ปูน อยู่ไหนมาจัดรายการได้แล้ว
I'm so tired.
ว่าไงน้องดี้ พี่มาแล้วหลับลืมไปเลย แต่ว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันล่ะ
พี่ลืมได้ไงเนี่ย ก็มาเป็นพิธีกรดำเนินรายการแทนแม่ไง
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราไปชมรายการกันเลยดีกว่าครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงคลิปประกอบเสียงเท่านั้น เหตุการณ์ในภาพกับเสียงอาจไม่ตรงกัน
การเลือกเลี้ยงแมวให้เหมาะสมกับเจ้าของ แมวเป็นสัตว์ที่รักอิสระ ที่มีความน่ารัก ขี้เล่น และเป็นสัตว์ที่รักความสะอาด ดังนั้นแมวจึงเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมที่คนเลือกนำมาเลี้ยง และจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมสำหรับผู้เลี้ยงแมวมือใหม่ ก่อนที่จะทำการเลือกแมวมาเลี้ยงนั้น สิ่งแรกที่คุณต้องตัดสินใจไม่ใช่ว่าจะเลือกตัวไหนมาเลี้ยงดี แต่ต้องตัดสินใจว่าคุณเหมาะที่จะเลี้ยงแมวหรือไม่ โดยคำนึงถึงปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เช่น การให้เวลาเลี้ยงดูเจ้าเหมียว การให้อาหาร การทำความสะอาดกระบะทราย รวมทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่หากตัดสินใจได้แล้วว่าคุณนั้นเหมาะสมกับการเลี้ยงน้องแมว ดังนั้นก็ควรหาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงแมว เพื่อลดข้อผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ การเลือกเลี้ยงแมวให้เหมาะสมกับเจ้าของ เมื่อคุณตัดสินใจจะซื้อแมวมาเลี้ยง สิ่งสำคัญก็คือ เลือกแมวให้เหมาะสมและตรงความต้องการของคุณมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ เพศ อายุ 1. สายพันธุ์ ควรทำการศึกษาลักษณะของแมวในแต่ละสายพันธุ์ เพื่อให้ได้แมวที่มีลักษณะและนิสัยที่ตรงตามความต้องการ และเหมาะสมกับตัวคุณ รวมถึงการดูแลรักษาสุขภาพของแมวในแต่ละสายพันธุ์ เช่น แมวขนยาวจำเป็นต้องได้รับการดูแลและทำความสะอาดขนมากกว่าแมวขนสั้นเป็นต้น 2. เพศ แมวตัวผู้จะมีนิสัยชอบหนีออกจากบ้าน จึงเหมาะกับเจ้าของที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลและเอาใจใส่มากนัก ส่วนแมวตัวเมียนิสัยค่อนข้างติดบ้านไม่เหมือนแมวตัวผู้ ดังนั้นจึงเหมาะสำหรับเจ้าของที่มีเวลาว่างส่วนใหญ่อยู่บ้าน 3. สุขภาพของแมว ควรเลือกแมวที่มีสุขภาพแข็งแรง ขนสะอาด ปราศจากเห็บหมัด ผิวหนังไม่มีแผลหรือการอักเสบ ดวงตาสดใสเป็นประกาย ไม่มีขี้ตาเกรอะกรัง จมูกไม่มีน้ำมูกหรือคราบน้ำมูก ไม่มีอาการไอหรือหายใจหอบ ปากและเหงือกสีชมพู ไม่มีกลิ่น ฟันขาวสะอาด หูสะอาด ไม่มีขี้หูเป็นคราบดำ หรือไรหู บริเวณรอบทวารหนักต้องสะอาด ไม่ควรมีคราบอุจจาระเกรอะกรัง หากมีคราบอุจจาระเลอะเทอะติดกันอยู่แสดงว่าแมวอาจจะมีอาการถ่ายเหลว ซึ่งแสดงว่าแมวอาจจะป่วยจากการติดเชื้อในทางเดินอาหารได้ 4. อายุสำหรับผู้เลี้ยงแมวมือใหม่ที่มีความพร้อม และมีเวลาดูแลเอาใจใส่ ควรเลี้ยงแมวตั้งแต่ยังเป็นลูกแมว เนื่องจากฝึกสอนได้ง่าย แต่สำหรับผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลามากนัก ควรเลือกแมวที่โตแล้วมาเลี้ยงดีกว่า เนื่องจากไม่จำเป็นต้องดูแลเอาใจใส่มากนักสำหรับอายุของลูกแมวที่เหมาะสมในการนำมาเลี้ยง ควรอายุตั้งแต่ 8 ถึง 10 สัปดาห์ขึ้นไป 5. อาหาร การให้อาหารแมวควรขึ้นอยู่กับอายุและน้ำหนักตัว ลูกแมวควรได้รับอาหารที่เพียงพอ ซึ่งจะช่วยในการเจริญเติบโต โดยแมวจะชอบเนื้อวัว เนื้อปลา ผัก นม ชีส และถั่ว หรือควรให้แมวทานอาหารสำเร็จรูปที่ผลิตขึ้นสำหรับแมวโดยเฉพาะ